New Vespa รุ่น S หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ อี นะครับ รถปี สองพันสิบสาม สีแดงสด สภาพโดยรวมคันนี้สวยนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานเล็กน้อย เบาะสวยนะครับ คันนี้มียางรองพื้นด้วย ก็มีตะแกรงหลัง คันนี้มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ทะเบียนโอนภาษีถึงปีหกห้าเลย ใช้ยาวๆเลยครับ แม็กหน้าหลังสีดำนะครับ ยางหน้าหลังของ michelin ไฟหน้าแรปสติกเกอร์มานะครับ คันนี้มีตำหนิไมล์ขาดอยู่นะครับ กุญแจมาสเตอร์หนึ่งดอก เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ชมนะครับ ท่อเป็นท่อเดิมนะครับ ท่อเดิมผ่ามา เสียงเพราะๆ บิดติดมือเลย เบาะไม่มีรอยขาดนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ